คานว่าวิธีคาน ของมัน อะไร
เอาลวดหันสะก่อน
ถามว่ามี
ให้แฮดกับเบี้ยว
แต่ว่าเขาเฮ็ดไว้ประจำแล้วมันมีห้องน้ำหม้องท่ามี
ตอนที่ผ่านมาพ่อยังไม่เห็นนะเพราะว่าคือทุกคนที่ที่ทำมาในช่วง หลายปีมานี้ก็คือก็มีความรู้สึกเสียงเดียวกันหมดว่า ทำไมอาชีพเรามันมันต้อยต่ำขนาดนี้ทำไมไม่มีพรรคการเมืองใดทำไมมีรัฐบาลยุคไหนให้การส่งเสริมกับศิลปะซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีของคนอีสานก็ว่าได้ซึ่งเขาก็จัดมาตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนมาจริงอยู่เรารู้ว่ากฎหมายก็ก็ก็มีกฎหมายแต่คือมันน่าจะมีรองรับกับอาชีพเราด้วยเพราะว่าคือตอนนี้คือบางพื้นที่ก็ให้สว่าง บางพื้นที่ก็ตีหนึ่งบางพื้นที่ก็เที่ยงคืนแต่ด้วยความว่าคนจะจัดงานจัดงานเนี่ยก็คือจัดการจัดงานก็คือจะต้องขออนุญาตพอขออนุญาตบอกว่าได้เที่ยงคืนเขาก็ไม่อยากจ้างหมอลำ ฉะนั้นก็คืออยากให้ถ้ารัฐบาล ไหนก็ได้พรรคไหนก็ได้ครับที่ได้เป็นรัฐบาลก็อยากให้ให้ความสำคัญกับอาชีพของเราด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะหมอลำ ที่ที่หากินกลางคืนครับก็คืออ่าอย่างน้อยก็คือให้การส่งเสริมให้เราได้มีที่ทำกินได้มีเวลาที่จะ เขาเรียกอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเพราะว่าคือเที่ยงคืนมันยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับแต่คืออยากให้สว่างเหมือนเดิมเพราะประเพณีสมัยก่อนก็คือสว่างแต่สมัยนี้ก็คืออ่าก็บอกว่ากฎหมายให้อย่างนั้นกฎหมายให้อย่างนี้มันเลยทำให้แบบว่าอาชีพเรา คือจาก เจ้าภาพอยากทำบุญอยากจ้างหมอลำพอไม่ได้สว่างเขาก็ไม่กล้าจ้าง ทีนี้
เราก็เสียโอกาส
เราก็เสียโอกาสฉะนั้นก็ขอฝากไปยังรัฐบาลยุคนี้นะครับก็คืออยากให้เล็งเห็นเพราะว่าอาชีพหมอลำมันมันไม่ใช่ว่า เฉพาะ สมาชิกเรานะที่จะมีรายได้
ครับ
เพราะว่าแต่ละวงแต่ละวงมีลูกทีมมีสมาชิกหลายร้อยชีวิต พ่อค้าแม่ขายและทุกอย่างถ้าเกิดมีการ มีมหรสพมีหมอลำอย่างเงี้ย อย่างเครื่องดื่ม ก็ต้องได้ขาย
อืม
โรงงานก็ได้ผลิต
เออ
คนงานที่อยู่โรงงานก็ได้ก็มีรายได้
อือ ๆ
มันไม่ใช่ว่าจะมีรายได้เฉพาะในงานฉะนั้นก็คืออยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยให้การส่งเสริมกับอาชีพ เอาอาชีพเราก่อนแล้วกันหมอลำนะครับซึ่งมันไม่ใช่มีคณะระเบียบวาทะศิลป์คณะเดียวมันมีหลายร้อยคณะแล้วก็ว่าจะเป็นว่าดนตรีอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันคือ เศรษฐกิจทั้งนั้น
ครับ
ครับมันไม่ใช่ว่าเออ สมาชิกมีรายได้มันไม่ใช่พ่อค้าแม่ขายมีรายได้ชุมชนมีรายได้โรงงานก็ได้ผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นมาเพราะจากการขายของตามงานต่างๆอย่างเงี้ยก็นี่แหละก็คือการจัดจัดหางานจัดหาสถานที่คือเวลานี่สำคัญที่สุดนะครับเวลาคือสำคัญที่สุดในการที่หมอลำจะทำการแสดงครับไม่ว่าจะเป็น หลายๆ ปีผ่านมา มันก็เล่นได้บ้างไม่เล่นได้บ้างบางทีตั้งเวทีแล้วก็สั่งยกเลิกก็มี ครับฉะนั้นจึงอยากให้รัฐบาล เล็งเห็นอาชีพของหมอลำนะครับว่า คือการได้ออกจากบ้าน มันคือค่าใช้จ่ายของหมอลำค่าใช้จ่ายของนักแสดงของศิลปินแล้วฉะนั้นจึงอยากให้ เปิดเปิดโอกาสให้เราได้ได้มีที่ทำมาหากิน คือเราไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกขอแค่ว่าอย่าอย่าไปแบบว่า ห้ามนู่นห้ามนี่ คือที่สำคัญก็คือให้มาดูแลซะคือสั่งสั่งสั่ง ฝ่ายการปกครองบ้านไหนมีการบ้านไหนมีงานบ้านไหนจัดบุญคือสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองให้เข้าไปดูแลเต็มที่อย่าไปข้ามเขาอย่าไปยื่นเงื่อนไขให้เขาแบบว่าเออแบบ คือยิ่งตาสีตาสา
อืม
เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาจะให้วิ่งไปหาคนนั้นวิ่งไปหาคนนี้วิ่งไปหาหน่วยนั้นหน่วยนี้ประมาณเนี้ยก็รู้แต่ว่าเออเขาเขาเขาทำเขาทำบุญแหละเขาจัดบุญนั่นแหละก็คือสั่งให้ฝ่ายปกครองเนี่ยให้ไปดูแลเต็มที่จะกี่คนงานใหญ่งานเล็กก็เอาตามตามเนื้องานไปนะครับก็ขอฝากไว้ก็คือนั่นแหละก็คืออยากให้ฝ่ายรัฐบาลสั่งหน่วยการปกครองมาดูแลเต็มที่ดีกว่าจะไปห้ามเขาจัดบุญดีกว่า